Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you love me right. We fuck for life, on and on and on.
กราบสวัสดีด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมในรายการ BENTOZA GAMER TV นะ ก็วันนี้ครับผมก็จะมา cast เกม FIFAONLINE3 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มครับผม เรากำลังจะเข้าเกมมาแล้วนะครับตอนนี้
ยึด
ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกดกากบาทไป
อย่าลองดีเจ๊ไหม
มันมีไอเทมนะก็มันหลอกเอาไว้ ดูนะเห็นไหมเอามีครับผม รับทั้งหมด ดูก่อนฮะดูก่อน กล่าวว่าจะไปแข่งนะครับแต่ขี้เกียจนะครับเพราะว่า อันนี้มันจะอัดได้แค่10 นาทีนะครับ มันอัดได้แค่10 นาทีนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปแข่งกับคอมมันนะฮะ เดี๋ยวชนะขาดลอยให้ดู โอเคแข่งกับทีมอะไรไปดูเลยครับผม ก็แข่งกับทีมสตองกี้ซิตี้นะผม โอเคไปเลยแล้วนะ
แล้วก็ตายแน่
นี่คือทีมที่ผมจัดเอาไว้นะครับก็มีชนาทิพย์อดิศักดิ์ธนบูรณ์ ธีรทร แล้วก็ ชิตรองโด ก็สุตินันท์ชับปุยเนมา พีรพัฒน์แล้วก็
อย่าละเมอ
อะไรไม่รู้จำไม่ได้ผมก็เริ่มมาเลยฮะ มีชุดให้เปลี่ยนก็เดี๋ยวตาลายหมดโอเคผมเอาสีน้ำมันสีน้ำมันสวยดีเอาเริ่มมาเลยครับผม
อย่างเรา Ibu takut mau kale penuh.
โอเคเริ่มมาเลยนะผม ใครจะมองว่าทีมผมกากยังไงผมไม่ว่านะครับขอแค่เราสนุกกับมันก็พอครับผม โอเคครับมีชนาทิพย์ที่บาดเจ็บอยู่คนเดียวนะครับผม ไปครับผม เอาละครับออกหลังนะผม
อืมยก
ก็ผมจะเล่นแค่ครึ่งเวลาครับผม45นาทีพอ เพราะว่าอันนี้มันอัดได้แค่10นาทีนะครับผม โอเคนะครับชับปุยยิงนะครับผม นี่ชับปุยมีท่าด้วยครับผม โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ แผนต่อนะครับผม ไปเลย ส่งไปนะครับผมอย่าเลี้ยงอยู่แต่คนเดียว ไม่ได้นะครับผม ขอโทษนะครับผมพลาดนะครับผมพลาดมากเลย เริ่มครับนำประตูมึงกูเสียเวลากับมึงชิบหายเลย
ยิงมัน
เนมาร์ธนบูรณ์
ยิงมันยิงมัน ยิงมัน
ไป ยิงแล้วครับ2-0นะครับผม ก็ถ้าจะเล่นครึ่งเวลาถ้าเรากดยอมแพ้นะครับเราจะถูกปรับ5-0แต่ผมจะเล่นตอนนี้นะครับผมจะเล่นครึ่งเวลาจริงๆเพราะอันนี้มันอัดได้แค่10นาทีเท่านั้นเองครับผม ก็มีคนบาดเจ็บไปนะครับไม่ทราบว่าเป็นใครไม่รู้นะครับ เอาประตูเซฟได้นะครับผม ก็จะเป็นลูกเตะมุมเหมือนเดิม ชนเสานะครับ อดิศักดิ์ยิงนะครับผม ชนะทิพย์นะครับผมยิง ก็ฟีฟ่านะครับจะมีเสียงผู้บรรยายสเปซสปะหน่อยนะครับ โอเคนะครับเขาทำออกเราจะได้ลูกทุ่ม ผลนะครับผม
ผมช่วยได้อยู่นะ
ประตูเซฟนะครับ
อุ้ยสอง
เดี๋ยวค่อยตามตื้อใหม่ครับผม ก็นี่ผมจะเล่นกับคนนะครับไม่ใช่เล่น กับบทนะครับไม่ใช่เล่นกับคน ชนเสาครับผม อีก4 นาทีจะหมดเวลา โอเคนะหมดครึ่งแรกแล้วนะครับที่ผมจะบอกว่าผมจะเล่นครึ่งเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้เล่นเต็มเวลานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ